การเลือกซื้อคันเบ็ดสำหรับมือใหม่สำหรับนักตกปลามือใหม่อาจมองว่ากิจกรรมตกปลาเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างเป็นเรื่องยุ่งยาก มีการเตรียมอุปกรณ์ที่เยอะแต่ความจริงแล้วการตกปลาจะมีเสน่ห์ในตัวของมันเองสำหรับมือใหม่ที่กำลังหัดตกปลา คุณจะต้องมีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกปลา หรือเทคนิคการตกปลาเพื่อที่จะเลือกซื้ออุปกรณ์ตกปลามาใช้ให้เหมาะกับการใช้งานและความถนัดของคุณ การเลือกซื้ออุปกรณ์ตกปลาคุณจะต้องเลือกให้เหมาะกับการใช้งานคันเบ็ดแต่ละขนาดน้ำหนักหรือความยาว ก็จะมีความแตกต่างตามการใช้งานหรือชนิดของปลาที่แตกต่างกันออกไป การเลือกซื้อคันเบ็ดตกปลาสำหรับมือใหม่ควรเลือกซื้อให้เหมาะกับการใช้งานดูน้ำหนักและความยาวของคันเบ็ดและที่สำคัญเลือกซื้อตามงบประมาณของคุณเอง การเลือกคันเบ็ดให้เหมาะสมกับชนิดของปลาและสถานที่ที่จะไปตก คันเบ็ดตกปลาจะแบ่งเป็น 2 ประเภทหลักๆ คือคันสปินนิ่งและคันเบ็ดคาสติ้งมีหลากหลายขนาดตั้งแต่ 5 ฟุตถึง 10 ฟุตมีแบบ 1 ท่อนและ 2 ท่อนให้เลือกแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลโดยส่วนมากจะนิยมใช้คันเบ็ดที่มีความยาว 6 ฟุตเป็นคันเบ็ดที่สามารถตกปลาช่อนและปลาชะโด ถ้าสถานที่ที่คุณไปตกมีขนาดเล็กหรือคับแคบควรเลือกคันเบ็ดที่มีขนาดเล็กลงมาเช่นคัน 5.6 ฟุต ส่วนคันเบ็ดที่มีความยาว 7-10 เหมาะกับการตกปลาในที่โล่งสามารถเหวี่ยงเบ็ดได้ไกลเหมาะกับการตกปลาทะเล คันเบ็ดคาสติ้งมักจะนิยมใช้ที่มีขนาด 6-6.8 ฟุตแบบ 1 ท่อนส่วนคันเบ็ดสปินนิ่งจะนิยมใช้คันเบ็ดขนาด 7-8 ฟุตแบบ 1-2 ท่อนเหมาะสำหรับปลาขนาดกลางการเลือกเบ็ดให้เหมาะสมกับการใช้งานนั้นจะส่งผลต่อการตกปลาของคุณเป็นอย่างมากก่อนเลือกซื้อเบ็ดคุณควรเลือกซื้อตามลักษณะการใช้งานสถานที่หรือชนิดของปลาที่คุณจะไปตกเพื่อที่จะสามารถดึงประสิทธิภาพของอุปกรณ์ตกปลาของคุณมาใช้ได้อย่างสูงสุด การเลือกน้ำหนักของคันเบ็ดตกปลา line weight 2-6 ปอนด์เป็นคันเบ็ดน้ำหนักเบามีความเรียวยาวเหมาะสำหรับตกปลาเกล็ด ส่วนใหญ่มักใช้สาย PE 0.5 PE 1 line weight 8-16 ปอนด์เป็นคันเบ็ดที่เหมาะสำหรับตกปลาน้ำจืด เช่นปลาช่อนนิยมใช้สาย PE 1 PE 2 LNIE weight 10-20 ปอนด์นิยมใช้ตกปลาน้ำจืดน้ำกร่อยหรือปลาเขื่อนเหมาะสำหรับปลาชะโดปลาบ่อหรือปลาที่มีน้ำหนักตัวมากสายที่นิยมใช้คือ PE 1.5 PE 3 line weight 12-25 ปอนด์เป็นคันเบ็ดที่มีน้ำหนักสูงสุดมีความแข็งและตกปลาขนาดใหญ่ นิยมใช้สาย PE 2 PE 4 สรุป การเลือกซื้อเบ็ดคันแรกสำหรับมือใหม่ควรคำนึงถึงสถานที่ที่จะไปตกหรือชนิดของปลาที่จะตก คุณควรเลือกซื้อให้เหมาะสมกับการใช้งาน เพื่อที่จะดึงประสิทธิภาพอุปกรณ์ตกปลาของคุณให้ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด เลือกน้ำหนักของเบ็ดสายเอ็นหรือสาย PE ให้เหมาะสมควบคู่กันไปด้วยทั้งนี้คุณควรเลือกซื้อให้เหมาะสมตามงบประมาณของคุณที่คุณได้ตั้งไว้ การเลือกอุปกรณ์ตกปลาที่ดีมักมีชัยไปกว่าครึ่ง